ปลดบ่วงกรรม ไขปริศนา สังโยชน์เบื้องสูง ตามพุทธวจนะ
พุทธวจนะกล่าวถึงสังโยชน์สิบประการที่ร้อยรัดสรรพสัตว์ไว้ในวัฏฏะสงสาร แบ่งออกเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องสูง
สังโยชน์เบื้องสูงห้าประการนี้ เป็นเครื่องร้อยรัดที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งนัก ผู้ละได้ทั้งหมดจึงจะพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง
รูปคารักคะ คือความกำหนัดยินดีในรูปภพ แม้ผู้ปฏิบัติธรรมที่ติดในสุขจากฌานรูป ก็ยังคงถูกร้อยรัดอยู่
อารูปราคะ คือความกำหนัดยินดีในอารูปภพ การยึดติดในฌานอรูปอันละเอียด ก็ยังไม่ใช่ความหลุดพ้นที่แท้จริง
มานะคือความสำคัญตนว่าเป็น แม้ในขั้นละเอียด เช่นการเปรียบเทียบว่าตนดีกว่าผู้อื่น ก็ยังเป็นเครื่องกั้น
อุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่านของจิต แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังขัดขวางมิให้ถึงความสงบอันเป็นที่สุด
อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่เป็นรากเหง้าของสังสารวัฏทั้งหมด การละได้คือกุญแจสู่การพ้นทุกข์
การละสังโยชน์เบื้องสูงเหล่านี้ได้สำเร็จ ย่อมนำไปสู่การบรรลุอรหัตผล อันเป็นที่สุดแห่งการพ้นทุกข์
ดังพุทธวจนะ การเพียรพิจารณาและละกิเลสอันละเอียดเหล่านี้ คือหนทางสู่ความบริสุทธิ์ และการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง